เจ็ดเรื่องเล่าสยองตำนานลี้ลับในโรงเรียนญี่ปุ่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะทุกคน อี พี ที่หนึ่ง ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ผีในโรงเรียนที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่ากับผีในห้องน้ำใช่ไหมคะทุกคน เพราะมันทั้งมืดทั้งแคบ ทุกคนลองนึกถึง feel ที่เอ่อเด็กนักเรียนเลิกเรียนกันหมดแล้วอะครูกลับบ้านกันหมดแล้วอะแล้วเกิดเราท้องขึ้นมา กลับไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอะ อารมณ์แบบ feel แบบมันกำลังมืดอะแล้วแบบวังเวง แล้วนั่งเข้าห้องน้ำเกิดแบบมองข้างล่างมองข้างบนมันก็เราก็เราก็คิดหลอนอยู่แล้วใช่ปะแล้วถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่ขึ้นมาระหว่างเราอยู่ในห้องน้ำทั้งมืดทั้งแคบอย่างเงี้ย และเรื่องเล่าที่เลื่องลือมากที่สุดในโรงเรียนญี่ปุ่นก็ต้องเป็นผีฮานาโกะซังนั่นเอง ตามความเชื่อเล่ากันว่าหากเข้าห้องน้ำโรงเรียนชั้นที่สามและเคาะประตูห้องน้ำสามครั้งแล้วถามว่าฮาโนโกะซังอยู่ไหมหากมีเสียงตอบกลับว่าอยู่ที่นี่ประตูห้องน้ำก็จะเปิดออก และทันใดนั้นก็จะมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราเข้าไป สถานที่พบเจอจะต้องเป็นห้องน้ำผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียน ส่วนสาเหตุที่เธอเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนั้นเชื่อว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินทิ้งตูมลงมาเธอได้รีบหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำผลก็คือโดนเปลวเพลิงคอกตุยทั้งเป็นนั่นเอง